พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ก็มีเพื่อนๆนะครับได้ ทั้งไลน์ทั้งเฟซมาสอบถามทีมพวกเรานะครับ เกี่ยวกับไอ้ตัวของพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับก็เอางี้นะครับผมจะพูดสรุปง่ายๆนะครับก็ไอ้ตัวพรกฉุกเฉินนะครับฝ่าฝืนเนี่ยอาจจะมีโทษนะครับซึ่งอาจจะเป็นโทษหนักด้วยนะครับโดยผมจะเปิดนะครับเป็น6ข้อห้ามหลักๆนะครับ จากกรณีนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ ขออำนาจคณะรัฐมนตรีประกาศใช้พระราชกำหนดนะครับ ในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็ พูดง่ายๆนะครับก็คือเป็นการยกระดับศูนย์โควิดนะฮะที่เราเรียกภาษาย่อว่าสอช.โควิดนะฮะโดยมีนายกประยุทธ์ท่านเป็นประธานนะครับ โดยพระราชกำหนดดังกล่าวนะฮะมีอายุบังคับใช้1 เดือนนะฮะ ทีนี้นะครับ การออกประกาศอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการบังคับใช้นะครับโดยที่นะครับประเมินขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ และก็จะพิจารณาว่าจะบังคับใช้ในประเด็นใดบ้างนะครับ ซึ่งเป็นทั้งนะฮะขอความร่วมมือแล้วก็มีบทลงโทษหากในกรณีที่มีการฝ่าฝืนนะครับ โดยมีข้อบังคับหลักๆ6ข้อคือนะฮะข้อแรกนะครับก็คือว่าห้ามไม่ให้บุคคลนะครับใดออกจากนอกเคหสถานนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดนะฮะ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะฮะ หรือเป็นบุคคลที่ได้รับยกเว้นนะครับซึ่งเราเองก็ได้ดูข่าวนะครับที่มีประกาศออกมาเรื่อยๆนะครับ2นะครับห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมนะฮะณที่ใดๆนะครับหรือกระทำการใดๆอันเป็นการยุยงให้เกิดความสงบไม่สงบเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ท่านได้เห็นข่าวนะครับที่มีการจัดปาร์ตี้ก็จะถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับ ข้อที่3นะฮะก็คือการห้ามการเสนอข่าวการจำหน่ายหรือการทำให้แพร่หลายซึ่งนะครับสื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อใดๆนะครับ ซึ่งข้อความอันอาจทำให้เกิดประชาชนนะครับเกิดความหวาดกลัวนะครับ หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ข้อที่4นะครับห้ามนะครับใช้นะครับเส้นทางคมนาคมนะฮะหรือการใช้ยานพาหนะนะครับ หรือนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขการใช้เส้นทางนะครับคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะต่างๆนะครับ ข้อ5นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะก็คือการห้ามใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดๆนะครับอย่างเช่นที่เราได้ทราบข่าวเรื่องฟิตเนสนู่นนี่นั่นที่ห้ามเข้านะครับ ข้อที่6นะครับ ทางภาครัฐมีสิทธิ์นะครับ ให้อพยพประชาชนนะครับ ออกจากพื้นที่ที่กำหนดได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนดังกล่าวนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ห้ามผู้ใดนะครับ เข้าไปในเขตพื้นที่ที่กำหนดนะครับ ทีนี้นะครับ ตามพรกฉุกเฉินดังกล่าวนะครับ ก็ระบุชัดเจนนะครับ บอกว่าถ้าเกิดผู้ใดนะครับ ฝ่าฝืนข้อประกาศกำหนดดังกล่าวนะครับ ก็ต้องระวังโทษเลยนะครับจำคุกก็คือไม่เกิน2 ปีนะครับ หรือทั้งปรับทั้งจำนะฮะ โดยโทษปรับเนี่ยก็ไม่เกิน 40,000 บาทนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ทางพวกเราอยากจะแชร์ให้กับทางเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ และยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ